คือเด่นแน่นอนนะครับเขาบอกว่ารถมันลอยมาทรงมันได้อะไรแล้วอยากได้ทรงประมาณนี้นะครับต้องทำอะไรบ้างนะเดี๋ยววันนี้ขวัญชัยพามาแชร์ไอเดียหน่อยละกันนะครับสำหรับใครที่กำลังนะครับคิดที่จะแปลงหน้าจิก้านะครับในกลุ่มของรถรุ่น
ก้านะครับอะไรประมาณนี้นะครับ เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ขวัญชัย
FTR 240 นะครับไม่ สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคม 2568 นะครับวันนี้ขวัญชัยอยู่ ISUZU คิงยนต์สาขาพิมายเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้ขวัญชัยพามาแชร์ไอเดียหน่อยละกันนะครับสำหรับใครที่กำลังนะครับคิดที่จะแปลงหน้าจิก้านะครับในกลุ่มของรถรุ่น FTR 240 นะครับไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับหรือว่ามองเป็นรถมือ 2 อยู่นะครับอยากจะแต่งเป็นการแปลงหน้าจิก้านะครับแล้วอยากได้ทรงประมาณนี้นะครับต้องทำอะไรบ้างนะเดี๋ยววันนี้ขวัญชัยพามาชี้นะครับจุดไหนบ้างที่เราควรจะบอกทางอู่นะครับแล้วก็ควรจะไปทำที่ไหนนะครับถ้าอยากได้แบบนี้เดี๋ยววันนี้ขวัญชัยพาไปดูนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ6ล้อรถ10ล้อหรือว่า4ล้อจัมโบ้นะครับที่เป็นตระกูลของทาง ISUZU นะครับก็ติดต่อโทรหาขวัญชัยได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มของรถยึดนะครับรถมือ2อันเนี้ยต้องบอกตามตรงครับว่ามันเข้ามาเป็นช่วงๆครับถ้ามีใครฝากขายขวัญชัยก็พอที่จะแนะนำได้นะครับแต่ว่าบางช่วงไม่มีเนี่ยก็อาจจะขอเบอร์นะครับขอเบอร์กันไว้คุยกันไว้นะครับเผื่อที่จะมีเข้ามาในอนาคตนะครับขวัญชัยก็จะขออนุญาตโทรไปแนะนำนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าโทรมาเยอะมากนะครับแต่ว่าบางช่วงเนี่ยมันก็ไม่มีจริงๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าถ้าอยากได้สวยอยากได้หล่อแบบนี้เนี่ยต้องไปทำประมาณไหนนะครับนะอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวขวัญชัยพาให้ดูรอบๆรถคันนี้ก่อนนะครับอยากให้ดูทรงก่อนละกันนะครับว่าทรงที่ทำมาเนี่ยมันเป็นประมาณนี้นะครับตัวนี้ FTR 240 นะครับรถใหม่ป้ายแดงยูโร3นะครับอันนี้เนี่ยใส่เป็นหมวกลู่ลมนะครับเขาเรียกว่าหมวกลู่ลมแบบมีจรนะครับถ้าเป็นกลุ่มของรถตู้10 บานอ่ะมันจะใส่หมวกอยู่2อย่างนะครับแบบมีจรแบบนี้นะครับกับแบบไม่มีจรนะครับอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบนะครับแต่ว่าถ้าใส่แบบมีจรเนี่ยมันก็จะเต็มประมาณนี้เลยนะครับจรของมันก็คือตรงนี้นะครับตัวนี้นะครับความยาวของตู้นะครับอยู่ที่ประมาณ7เมตร6นะครับ7เมตร5 7เมตร6ประมาณนี้นะครับตู้ใบนี้นะครับต่อมาจากอู่สอไม่ใช่สอสิอู่สมศักดิ์บอดี้คาร์นะครับอู่สมศักดิ์บอดี้คาร์นะครับทรงรถก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าในกรณีที่เราต่อเป็น7เมตร8นะครับท้ายเขาเนี่ยมันจะห้อยกว่านี้นะครับขวัญชัยบอกเลยนะครับคันนี้นะถ้าลูกค้ารับไปนะครับใส่เจ้าตัว เขาเรียกว่าบังฝุ่นดำอะครับให้มันตกท้องช้างหน่อยนะครับทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะบอกเลยครับว่าทรงจะสวยมากนะครับด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ยใส่นะครับเป็นเจ้าตัวกาดกันมอไซค์เป็นแบบสแตนเลสนะครับสแตนเลส2เส้นนะครับพับเป็นตัว M นะครับหน้าตาของเขาเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะให้ความสูงความต่ำเนี่ยมันรับกับชุดด้านหน้านะครับทรงด้านข้างรถถามว่ามีผลอย่างไรนะครับคือต้องคุยกับกลุ่มของคนที่วิ่งรถกลุ่มนี้นะครับส่วนใหญ่เขาจะบอกกันนะครับว่ารถคันนี้แต่งอาจจะไม่เยอะนะแต่ทรงมันสวยนะครับวิ่งแล้วมันลอยนะครับอันนี้เนี่ยการันตีเลยครับว่าถ้าวิ่งบนถนนนะคือเด่นแน่นอนนะครับเขาบอกว่ารถมันลอยมาทรงมันได้อะไรประมาณนี้นะครับนะอันนี้ก็ทำมาจากอู่สมศักดิ์บอดี้คาร์นะครับเดี๋ยวมาดูการแต่งชุดแปลงหน้าจิก้ากันดีกว่านะครับอันนี้นะครับเป็นแต่งแปลงหน้าจิก้านะครับก็คือคอนเซปต์การแต่งเนี่ยคือ กันชนล่างเขาจะไม่ใส่เป็นแบบยื่นย้ำนะครับคือการใส่แบบยื่นย้ำกับการใส่แบบกันชนปกติแบบนี้แล้วทำการชุบโครเมียมนะครับคือมันให้อารมณ์ที่ต่างกันนะครับกรณีที่ใส่เป็นแบบยื่นย้ำกันชนนะครับยื่นย้ำกันชนเนี่ยก็คือ ตัวกันชนตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะต่อออกมาด้านหน้าประมาณ2นิ้วนะครับ 1.5 นิ้ว 2 นิ้วอยู่ประมาณนี้แหละนะครับมันจะยื่นออกมาด้านหน้านะครับอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับแต่ว่าถ้าแต่งทรงแบบนั้นอ่ะมันจะเหมือนแบบรถแต่งแบบจ๋าๆเลยนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับลูกค้าอยากได้ในกลิ่นอายของคำว่า คือการแต่งอ่ะมันไม่จำเป็นต้องแต่งแบบสุดไปเลยนึกภาพออกไหมมันจะเป็นการแต่งแบบที่เหมือนกับว่ารถที่ออกจากศูนย์แล้วแต่งนะครับถ้าในกรณีที่เราไม่ใส่เป็นเจ้าตัวยื่นย้ำกันชนด้านหน้านะครับอันนี้เนี่ยเป็นการใส่กันชนแบบชุบโครเมียมนะครับคือเป็นทรงเดิมเลยนะครับชุบโครเมียมแล้วก็ใส่เจ้าตัวชายด้านล่างนะครับบางคนไปขี้โม้โอ้อวดอะไรเต็มไปหมดเลยกันชนหน้าสแตนเลสจริงๆแล้วอ่ะกันชนนะเอาตามตรงนะครับกันชนหน้าน่ะมันเป็นเหล็กแล้วเขาเอาไปชุบโครเมียมนะครับเป็นเหล็กแล้วเอาไปชุบโครเมียมนะครับแล้วก็ที่มันเป็นสแตนเลสน่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นแค่ชุดหุ้มด้านบนเท่านั้นแหละนะครับมันไม่มีหรอกครับการชุบสแตนเลสนะครับอันนี้ก็อยากจะประชาสัมพันธ์แล้วก็ทำความเข้าใจกันใหม่นะครับส่วนชุดด้านหน้านะครับก็เป็นหน้าจิก้าเลยนะครับเป็นหน้าจิก้าที่ตรงนี้นะครับก็จะใส่เป็นชุบโครเมียมนะครับกรอบชุบโครเมียมนะครับด้านในก็เป็นสีดำนะครับกรอบนี้ทำเป็นสีเดียวกันกับสีหัวรถนะครับอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวชุบโครเมียมนะครับอันนี้ส่วนตัวผมนะส่วนตัวเนี่ยผมชอบลักษณะนี้มากกว่านะครับบางคนใส่เป็นหน้าเงาทั้งหมดเลยนะครับคือถามว่าหน้าเงาทั้งหมดเลยมันสวยไหมถ้าถามสายตาส่วนตัวนะคือถ้าถามว่าสวยไหมมันก็สวยแหละนะครับแต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือเมื่อมันเงาทั้งหมดน่ะมันจะไม่มีจุดตัดครับนึกภาพออกไหมคือมันเงาไปหมดเลยอ่ะคือมันเงาไปหมดเลยถ้าถามว่าคุณจะโชว์ความเงาอ่ะแน่นอนครับว่ามันได้แต่ว่าถ้าคุณจะโชว์ความเงาแล้วก็ให้มันมีจุดตัดนะผมแนะนำเลยนะว่า ตรงเนี้ย เนี่ย ทำเป็นสีนะครับมันจะมีเขาเรียกว่ามันจะมีขอบนะครับมันจะมีขอบมันจะดึงจุดเด่นของเจ้าตัวกระจังหน้าออกมาได้นะครับบางคนเนี่ยโอ้โหใส่เงาเต็มหน้าเลยถามว่ามันเงาไหมมันเงาแหละนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยส่วนตัวนะมองว่ามันดูไม่เด่นนะครับนะอันนี้ก็เป็นการชุดสเต็ปด้านหน้านะครับส่วนฝั่งนี้นะครับใส่เป็นขากระจกนะครับขากระจกทรงอ้วนนะครับทรงอ้วนก็คือตรงนี้แหละนะครับเห็นไหมตรงนี้ทรงอ้วนนะครับ แล้วก็ฝั่งนั้นใส่เป็นทรงจอจานนะครับอันนี้เนี่ยคือลูกค้าไม่ได้ใส่เป็นแบบเขาเรียกว่ากระจกนาซานะครับหลังๆมาเนี่ยกระจกนาซาเริ่มเบาไปแล้วแหละนะครับคนเริ่มหันมาแนวคลีนแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับถ้าในกรณีที่ใส่เป็นกันชนแบบไม่ได้เป็นการยื่นย้ำอ่ะเขาจะใส่คอเข้ามาเห็นปะนี่ มันจะมีคอเข้ามานะครับไอ้ตรงคอเนี่ยแหละครับเป็นประเด็นเลยของเจ้าตัว FTR 240 นะครับบางอู่นะครับบางอู่ทำไม่เป็นนี่คอมันจะสั้นๆคอมันจะจั้นไปเลยนะครับนะอันนี้ก็ต้องดูนะครับว่าอู่ไหนเคยทำถ้าอู่ไหนเคยทำอ่ะก็วางใจได้ครับเพราะว่าเขาจะรู้ว่าทำแบบไหนนะครับแต่ว่าบางอู่ไม่เคยทำเนี่ยอันนี้ก็ต้องมานั่งลุ้นกันแหละครับว่าทำออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะครับส่วนด้านข้างนะครับเดี๋ยวขวัญชัยให้ดูก่อนนะครับกระทะล้อเป็นการชุบโครเมียมนะครับแล้วก็ใส่เจ้าตัวครอบดุมดาวเข้าไปนะครับนะส่วนฝั่งด้านข้างนะครับที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือตรงนี้นะครับ เบ้าบันไดมีการเลี่ยมต่อลงมานะครับมีการเลี่ยมต่อลงมาเพื่อที่จะให้ชายบันไดเนี่ยครับเห็นไหม ชายบันไดกับเจ้าตัวชายกันชนล่างเนี่ยมันเท่ากันเห็นไหมมันเท่ากันนะครับบางคันแบบใส่มาแบบเดือดามากเลยนะครับก็คือเบ้าบันไดมันจะลอยนะครับเบ้าบันไดมันจะลอยแล้วก็ชายกันชนด้านล่างเนี่ยมันจะยื่นลงมานะครับคือ ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้แหละนะครับแต่ว่าถ้าจะถามว่าให้มันลงตัวไหมมันจะ ไม่ลงตัวเหมือนลักษณะนี้นะครับส่วนตรงนี้นะครับเห็นไหมนะครับ นี่ แปะน่องอันนี้เป็นการแปะเข้าไปเฉยๆนะครับไม่ได้มีการเจาะแล้วก็ใส่ไฟนะครับมันก็จะเป็นสเต็ปนะครับว่าอยากใส่เป็นแบบไหนนะครับอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์การแต่งประมาณนี้นะครับถามว่าหาทำที่ไหนได้บ้างจริงๆแล้วมันมีหลายที่แหละครับในการทำนะแต่ว่าลองสังเกตงานดูนะครับว่างานที่ไหนเขาละเอียดนะครับ มันมีหลาย มันต้องมองบ่อยๆอ่ะมันต้องมองบ่อยๆแล้วถึงจะมองออกนะครับว่าอ๋อคันนี้ทำมาจากที่นี่นะครับอันนี้ขวัญชัยไม่ขอแนะนำว่าทำที่อู่ไหนก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันกระทบกันเยอะครับเอาเป็นว่าลองสังเกตดูนะครับว่างานของแต่ละที่เนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับนะอันนี้ก็เป็นไอเดียสเต็ปการแต่งนะครับถ้าในกรณีที่ใครอยากได้นะครับก็ลองเอาไอเดียนี้นะครับหรือว่าเอาตัวอย่างรูปนี้นะครับไปคุยกับทางอู่ที่เราอยากจะทำดูนะครับว่าสามารถจะทำแบบนี้ได้ไหมนะครับ